สวัสดีครับ มาพบกับรีวิวแบบกากๆตามเช่นเคยนะ วันนี้ผมอาจจะมารีวิวงานโมนะ เป็นงานโมชิ้นที่2ของผมที่ผมซื้อมา ซึ่งงานโมเนี้ยจะเป็นงานโมเรซิ่นตามเช่นเคยนะครับ จะเป็นโบยะฮารุมิจิแดงขาว ชื่อเป็นเสื้อสีแดงขาวที่ผมชอบเนาะ เป็นเวอร์ชันนี้ผมจะ สะสมอยากสะสมทุกเวอร์ชันทุกปั้นแหละ ทุกงานเลยนะ ตามหาอยู่แต่ว่าไองานปั้นใหม่อันเนี้ยมันหาสีแดงขาวไม่ได้สักทีหนึ่ง ผมก็เลยแบบ ตัดสินใจก็ เล่นงานโมแม่งเลย ไหนๆแม่งหายากไม่รู้แม่งมีด้วยหรือเปล่าปั้นเนี้ยออกมาสีเนี้ย ก็คือ ไปรู้จักกับน้องในกลุ่มเนอะชื่อน้องเกียร์ เสนอราคามานี่ น้องเกียร์ ก็ ขายให้ผมมาเหมือนน้องไปหามาให้อะไรเงี้ยแล้วก็มาขายให้ผม ก็คุยเรื่องอีกามาโดยตลอด ก็ลองใครที่สะสมใหม่ๆหรืออยากซื้อขายก็ไป คุยกับน้องได้อะไรเงี้ยน้องคุยเล่นสนุกน้องชอบคุยเรื่องอีกา เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดี โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา แกะกล่องกันเลย โอเค เป็นงานตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่าหรือมีแพ็คตัวเปล่า เป็นงานโม กล่องก็โอเคครับ เขย่าก็โอเคก็ยังมีแบบขรุขระขรุขระไม่รู้ว่า แตกหักอะไรหรือเปล่านะ งานเรซินน่ะค่อนข้างเสี่ยงเสี่ยงเหลือเกิน แพ็คมาแบบไม่ดีมันก็ นะและยิ่งส่งแบบ ไม่พูดเรื่องส่งช่างมันช่างมัน แกะแล้วนะครับ โอเค ถือว่าแพ็คมาก็ น่ากลัวนิดเดียวแพ็คมาแบบ ห่อมาครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่า จะเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับ นั่นไงมีเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งมาแล้ว เสียงก้องแก๊งอะไรเอ่ย นั่นไงเท้าหัก งานเรซินเท้าหัก เอ้ย นี่ไงผมบอกแล้วแพ็คไม่ดี ไหนเอ่ย เอ้ย ออกไงดีเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรงานเรซินมันซ่อมกันได้ถ้าแตกอย่างเงี้ยยังพอใช้ได้ ติดกาวได้ งานโม เคอยู่ครับงานโมชิ้นนี้ แต่เท้าอาจจะหักไปหน่อยนึง เนี่ยงานเรซินการขนส่งน่ากลัว เพราะห่อมาแบบนี้มัน นะ นี่คืออะไรเอ่ย แถมอะไรมา คืออะไรอ่ะ หลงมาเหรอ อ่ะ เราไปดูต่อ นี่ อ๋อติดกาวได้ธรรมดางานโม แต่แค่นี้คือยอมรับได้โอเค ก็ถือว่าโอเคนะสี ตำหนิก็ตามภาพแหละตำหนิมันก็คืองานโมก็คืองานที่เขาทำสีเอง สีใช้ได้เลย นี่ ครับงานถือว่าโอเคนะครับก็ตำหนิก็จะมีตามตัวนิดหน่อยเป็นงานโมเป็นเรื่องธรรมดานี้ด้านหลัง ก็เป็น ลายเสื้อลายเสือนะครับเป็นงานทำมือคนไทยนะครับ ผมตั้งไม่ได้นะพอดีขามันหักก็เลย และอย่างหนึ่งตัวสูงสูงสูงมาก หัวชนเลยมันสูงกว่าปั้นเก่านะครับ เนี่ยนี่คืองานโม ก็โอเคถือว่า ยอมรับได้ในราคาที่ได้มานะครับ ก็ในส่วนเท้าก็เดี๋ยวค่อยไปติดกาวเอา โอเค สวยงามครับ นี่ผมซ่อมมันเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเลย นี่ โบยะปั้นใหม่ ก็ติดกาวที่รองเท้าอาจจะมีรอยนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับก็ยืนได้ตามปกติ ถือว่าใช้ได้ ใช้กาวตาช้างนะครับใช้กาวตาช้างติด ยืนได้แล้ว โหพอยืนได้แล้วอย่างเท่เลย อย่างเท่เลย อ๋อ โอเคนะถือว่าโอเคนะครับได้ก็ถือว่าราคาก็ไม่แรงมาก ก็ถือว่าโอเคงานโม งานมือสอง เป็นรูปปั้นใหม่เป็นงานเรซิ่น ก็ใครแนะนำใครที่สะสมงานเรซิ่นเนี่ย เวลาสั่งของอ่ะ หรือส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูให้ดีเรื่องการแพ็คของ ในการแต่ถามว่ามันแตกแค่นี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของขนส่งอะนะขนส่งเดี๋ยวนี้มันก็ นะเราไม่พูดถึงมันดีกว่าเรื่องขนส่งเนาะแต่งานถึงว่าออกมาได้โอเค เป็นสีที่สวยสีที่ตามต้องการ เป็นงานโมที่ ก็ สมราคาครับ สีสดมาก ไป เราจบคลิปกันแค่นี้แล้วกันเนาะ ว่าครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไร ว่าจะเป็นตัวอะไรต่อไป แต่คลิปหน้าน่าจะเป็น ไพ่ Worst มั้งที่สั่งไปประมูลได้ไปเป็นไพ่อีกา อาจจะไม่ใช่โมเดลแต่เป็นของอีกาเนี่ยแหละครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย